สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทรนัก คำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรใหม่นะฮะ งวดที่ผ่านมานะ สูตรล่างนะค่อนข้างจะหลุดนะหลุดเยอะนะครับสมาชิกนะชุดสรุปก็ผิดนะชุดสรุปก็หลุดนะครับ ผมก็เลยนะฮะคำนวณสูตร10ล่างสูตรใหม่มาให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตรระยะสั้นเดินมา5งวด นะครับ เพิ่งหัดเดิน10ล่างสูตรใหม่ตัวเดียว นะครับ ในคลิปนี้อันนี้เป็นสูตรที่1ในคลิปนี้นะแล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่2ในคลิปนี้ก็คือ <coughs> สูตร10ล่างเทียบชนกัน2สูตรนะครับ อันนี้สูตรที่1นะครับ10ล่างอันนี้สูตรที่2 10ล่าง10ล่างชน2สูตร10ล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรที่1 10ล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรที่2นำ2สูตรนี้ เทียบชนกัน นะครับ แล้วก็มาเทียบชนกันกับสูตรที่3ในคลิปนี้ก็คือสูตร10ล่างตัวเดียวนะเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะเทียบชนให้3สูตรแบบนี้เลยนะ10ล่าง10ล่าง2ตัว มา1ตัวเทียบชนกัน2สูตรแล้วก็10ล่างตัวเดียวนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ10ล่างนะครับ ใครที่ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะช่วงท้าย ผมมีวิธีทำ นะครับ แจกสมาชิกเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบก็เตรียม แคปสูตรไว้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะสมาชิกนะ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆ ทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะ วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับมาดู10ล่าง มาดู10ล่าง ตัวเดียวอันนี้เป็นสูตรที่3นะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน สูตรที่3อันนี้จะเป็นสูตรที่1กับสูตรที่2ในกระดาษแผ่นเดียวกันอันนี้จะเป็นสูตรที่3มาดูสูตร10ล่างตัวเดียว สูตรใหม่ ลงให้งวดแรกครับ งวดแรกสูตรได้เลข5ขนก5 9นะครับก็5นะครับก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2 10ล่างตัวเดียวได้เลข0นะพนอก0 0 0 ก็มาที่หลัก10ล่าง แถมหลักหน่วยด้วย นะ 10ล่างตัวเดียวสูตรใหม่คิดคำนวณลงให้งวดแรกนะครับ สูตรเก่าหลุดกระจุยกระจายงวดที่ผ่านมาทิ้งสูตรไปทั้งหมดเลยนะล่าง นะก็มีบางสูตรนะที่ผมลงให้เมื่อวานนี้ผมก็ลงเป็น คู่ชุดนะคู่ต้นบนล่างให้ <coughs> ส่วนเด่นล่างนั้นหลุดกระจุยกระจายเลยนะฮะช่องแอดทรนักคำนวณนะ งวดที่3สูตรได้เลข3ตัวเดียวผลออก32ครับ3ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่3 10ล่างตัวเดียว ครับ เอามาต่อกันงวดที่4ครับงวดที่4 10ล่างตัวเดียวเลข3ผลออก38ครับ วันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยๆนะพูดไปพูดไปก็ มันยังไง หายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> ถูกเป็นงวดที่4นะครับ งวดที่ผ่านมานะสูตร10ล่างตัวเดียวได้เลข6ครับผลออก6 1นะเลข6ก็มาที่หลัก10ล่าง อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ลงให้งวดแรกนะครับ ถูก งวดประจำวันที่16นะทับ12ทับ67รอลุ้นกันนะ10ล่าง งวดนี้สูตรนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะวิธีทำ เนี่ยวิธีทำ10ล่างนะครับ น้ำหนักหมื่น1ครั้งบวก100บน1ครั้งบวก10บวก100 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้ง บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่ เอาบวกกันดูฮะ68ลงท้ายเลข4 4 6ลงท้ายเลข0 0บวก0ก็ได้0 0บวก9ลงท้ายเลข9 9 9ลงท้ายเลข8 8 8ลงท้ายเลข6 6 8ลงท้ายเลข4 4บวก1คงที่ลงท้ายเลข5อ่ะหลัก10ล่างงวดนี้ตัวเดียวได้เลข5ฮะใครชอบเลข5ก็วางไว้ที่หลัก10ล่างก็แล้วกันเป็นสูตรใหม่เด้อ ลงให้คนแรก <coughs> ชอบจัดขัดผ่าน <coughs> งวดประจำวันที่อันนี้ ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ของงวดที่โอ้ตายอันนี้ของมันตก นี่ 16/12/67 เพิ่งคำนวณลงให้งวดแรกเอาไปเขียนอะไรเนี่ย สมองไปหมดแล้วโทษทีเด้อสมาชิกเด้อ สับสน อันนี้ของงวดที่ผ่านมายังไม่ได้ทำลงให้ไปเขียนวันที่ติดเฉยเลย นะครับ งวดนี้ลงให้เป็นงวดแรกได้เลข5นะครับ10ล่างตัวเดียวนะครับเอาไปต่อกันกับ10ล่างนะแบบ2ตัวเทียบชนกันให้นะแบบ2ตัว นะ <coughs> เทียบชนให้2สูตรนะ งวดแรกนะสูตร งวดแรกสูตรที่1ได้2กับ3สูตรที่2ก็ได้2กับ3ชนกันที่ทั้ง2ทั้ง3เลยพนออก3 7นะครับก็3ฮะตัวชน ครับ มาที่10ล่างนะครับ ถูกเป็นงวดที่1ครับ งวดที่2นะ10ล่างสูตรที่1 5 6สูตรที่2 4 5ชนกันที่เลข5ฮะพนออก5 9ก็ เลข5ฮะ ชนก็มาที่10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2 งวดที่3ฮะ10ล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรที่1ได้9กับ0สูตรที่2 10ล่าง2ตัวมา1ตัวเหมือนกันฮะได้0กับ1 2สูตรชนกันที่เลข0นะครับพนออก0 0นะครับก็ <coughs> เลข0ฮะ10ล่าง มาที่เลข0แถมหน่วยด้วย งวดต่อมาฮะสูตร10ล่าง สูตรที่1ได้3กับ4สูตรที่2ได้2กับ3ช่วงกันที่เลข3มาพอดอก3 2ก็เลข3ฮะ ตัวชนครับ มาที่10ล่าง ถูกงวดที่4ครับ งวดที่5สูตร10ล่างสูตรที่1ได้2กับ3สูตรที่2ก็ได้2กับ3ช่วงกันที่ทั้ง2ทั้ง3เลยพอดอก3 8ก็ มาที่เลข3ฮะตัวชน10ล่างทำไมมันเขียน <laughs> นี่ดีกว่า นี่ตัวชน <coughs> ก็3มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่5ครับ <coughs> 10ล่างนะครับ เทียบชนกันให้2สูตรนะ10ล่างเทียบชนกัน2สูตร สูตรที่1อันนี้สูตรที่2นะครับ งวดที่ผ่านมาไอ้สูตรนี้ ลงให้เป็นงวดแรกเด้อสมาชิกเด้อลงให้เป็นงวดแรก10ล่างเทียบชนกัน2สูตรงวดที่ผ่านมาสูตรที่1ได้6กับ7 10ล่างสูตรที่2ได้0กับ1 10ล่าง งวดที่ผ่านมามันไม่ชนกันนะครับมันไม่ชนกัน มันมาสูตรที่1ฮะเลข6 10ล่าง นะมาที่เลข6 10ล่างสูตรที่2นี่หลุดฮะ มาที่เลข1มาที่เลข1ฮะแต่มาที่หลักหน่วย จับคู่เลยนี่6 1นะครับ งวดที่ผ่านมามา10หน่วยเลย นะครับ ไม่ชนจับคู่ก็ถ้าสูตรไม่หลุดก็แจ่มเลยนะครับ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะนี่ฮะวิธีทำ เดี๋ยวบวกเป็นตัวเลขเลยนะเดี๋ยวมันจะยาวคลิปยาวไปแล้วนะครับ สูตรที่1ฮะ บวกเป็นตัวเลขกันเลยนะครับ6บวก9ลงท้ายเลข5 5 4ลงท้ายเลข9 9 3ลงท้ายเลข2 2 6ลงท้ายเลข8 8 6ลงท้ายเลข4 4 6ลงท้ายเลข0 0 6ก็ได้6 6 6ลงท้ายเลข2 2 5นะลงท้ายเลข7 7 9นะลงท้ายเลข6 6 8นะลงท้ายเลข4 4 6ลงท้ายเลข0 0บวก1คงที่นะก็ลงท้ายเลข1ฮะ1บวกเพิ่มเป็น1ก็ได้เลข2อ่ะ10ล่างได้1กับ2ฮะ สูตรที่2ฮะวิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ6บวก6นะครับก็ลงท้ายเลข2ฮะ2บวกเพิ่มเป็น1ได้เลข3อ่ะ งวดนี้ สูตรชนกันที่เลข2ครับที่หลัก10ล่างอ่ะพิจารณาเอานะฮะ สมาชิกนะพิจารณาเอา สูตรที่1ครับ1กับ2ฮะสูตรที่2 2กับ3ฮะ <coughs> งวดนี้2สูตรนี้ นะครับชนกันที่เลข2นะครับ ชนกันที่เลข2เลข2จะมาไหม นะครับ ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันเลข2นะครับงวดประจำวันที่1เฮ้ยงวดประจำวันที่16นะทับ12ทับ67ผมเน้น นะผมเน้นตัวชนที่สูตรนี้ก็คือเลข2ฮะ ตัวรองก็คือ สูตรนี้ไม่ชนเพื่อนฮะสูตรที่3นี้นะ ผมเน้น2รอง5ฮะที่10ล่างงวดนี้นะครับอ่ะก็ใครชอบเหมือนผมก็พิจารณาเอานะผมเน้น10ล่างเน้นที่เลข2ฮะ รองเลข5นะครับ ใครชอบเหมือนผมก็จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ